สำหรับใครนะคะที่แบบว่านั่งรถไฟแล้วว่าแบบกังวลเรื่องแบบว่าหุยกลิ่นสนิมติดตัว ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยนี่เลย RienDeo นะคะ โรลออนน้ำหอมนะณชาใช้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม้กลิ่นมันยังติดๆอยู่เลยนะดูดิกลิ่นแบบ ติดตัว เพราะฉะนั้นไปใช้เลยนะ แนะนำนะ เราเดินทางแบบลุยๆ กังวลว่ามีกลิ่นสนิมไหมเหงื่อออกหรืออะไรยังไงแบบเนี้ย ตัวเนี้ยช่วยได้นะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญก็คือมีทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่น Sweet Blossom นะคะ ก็จะให้ความหอมหอมละมุนละมุนนะคะ กลิ่นถัดมาก็คือจะเป็นกลิ่น Fresh Fruity นะคะ ก็คือจะให้ความแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ แล้วก็อีกกลิ่นนึงก็คือ Warm Freesia นะคะ ก็คือจะให้ความแบบเย้ายวนนะคะ พกไว้เลยติดตัวไว้เลยนะคะ จะช่วยได้มากๆเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ ไปตำกันได้เลยนะ